นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ได้เยอะอยู่นะ เนาะ
Garage.
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนอีกเหมือนเดิม จะมาหาเก็บผลไม้นะคะ พี่หมื่นขอมาบอกว่าให้เก็บ ผลไม้ให้หน่อย ทุกๆอย่างนั่นแหละ สตอทั้งสตรอเบอรี่ทั้งอะไรก็แล้วแต่นะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ก่อนอื่นเนี่ยยายขอถอนหญ้าเอาไปให้กระต่ายก่อนเด้อ เนี่ยหาเก็บแต่แถวนี้แหละ เข้าสวนมันก็อดไม่ได้จริงๆ จะมาเก็บแต่ผลไม้ก็ มาเจอโน่นเจอนี่ก็ ไม่อยากเข้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวจะบอกพี่หมื่นว่าทำกับข้าวกินเองนะ ตอนเย็น ยายขออยู่นอกบ้าน ให้แฟนยายทำกับข้าวกินเอง เข้ามาแล้วไม่อยากออก เข้าแล้วไม่อยากออก หมวกก็เกะกะ เอ้า ถอนโดนบีทรูท บีทรูทมันก็ บีทรูทมันก็ถ้าแน่นเกินก็ไม่โต ดึงดึงออกก่อน เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลัง นี่แป๊บเดียวได้แล้วอาหารกระต่าย เดี๋ยวไปให้อาหารก่อน เดี๋ยวกลับมาถอนเอาอีกหนึ่งกระป๋อง เอาไว้ให้ตอนเช้า โอ้ย ตรงนี้ถอนยากมัน มีไอ้นั่นอยู่ข้างล่าง ฟาง ดูสตรอเบอรี่ นี่จะพามาเก็บ เดี๋ยวเอาไปให้กระต่ายก่อน อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม ผัก วันก่อนมีแต่หญ้า แก่ๆ อันนี้มีหญ้าอ่อนนะ อร่อยใช่ไหมหืมหืมหืม ยายจะถอนถอนเอาแถวๆนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ก็ เร็วเร็วเนาะ ถั่วลันเตา เร็วมากเลย กินไม่ทันก็แก่ แก่ไม่เป็นไรยายจะเด็ดเอาเมล็ดมัน นะขอถอนก่อนเดี๋ยวค่ะเก็บผลไม้ ดึงดึงดึงเอาแถวนี้ ยังไม่เห็นรอยดึงเลยใช่ไหมเพื่อนๆ <laughs> เนี่ย ได้เต็มกระป๋องละอืม นี่ เอาไว้ให้พรุ่งนี้ตอนเช้า ไปเดี๋ยวยายขอเก็บสตรอเบอรี่ก่อน มา นี่ นี่ อันนี้เน่า เน่าเราก็มาเก็บ อืมแกะเนาะแกะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะย้าย ย้ายที่ใหม่ เดี๋ยวยายขอเก็บก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่า มันต้องแหวกหญ้า มันต้องแหวกหญ้ามันต้องใช้สองมือเลือกดูอันไหนแบบว่า มันไม่เน่า เนาะ ยายขอเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวเก็บหลายๆอย่าง เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ได้เยอะอยู่นะ เนาะ เดี๋ยวไปถามพี่หมื่นก่อนจะเอาอย่างอื่นอีกไหมยายไม่อยากเก็บอย่างอื่นคือถ้าเก็บอย่างอื่นกินอันนี้ไม่หมดเนี่ยมันก็จะเน่าเนาะถ้าเรากินแต่สตรอเบอรี่ก็กินให้มันหมดก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บอย่างอื่นเนาะ หรือว่าเดี๋ยวยายไปทำงานก่อนแล้วค่อยไปเก็บ อีกทีหนึ่งอันนี้เอาไปให้พี่หมื่นก่อน แล้วค่อยเก็บตอนเย็นๆเนาะ ดูก่อนเด้อ เพื่อนเอ้ยมัวแต่ไปทำโน่นทำนี่ทำนั่น มาอีกทีหนึ่ง กระต่ายกิน ไอ้นั่นหมดละ เออ <laughs> ไปเก็บสตรอเบอรี่ให้พี่หมื่น เอาไปให้พี่หมื่น แล้วไปทำ กับข้าวให้กินหน่อยนึง เออ ไม่มีอะไรกับข้าวไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกทำสเต็กเนาะ ทำสเต็กเสร็จก็ มาเก็บเชอรี่นิดนึง เก็บ เอ่อแต่ว่ายายทำอีกคลิปหนึ่งเนาะมันยาว เก็บเอ่อ เชอรี่ พาชิม แล้วก็เก็บ ราสเบอรี่ ผลสุดท้ายก็ ดึกละ มาดูกระต่าย กินหมดละ ถอนหญ้าให้กระต่ายหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยไปถอนหญ้าต่อ <laughs> เพื่อนๆไม่เหลือ เอ้ย กินเก่งแท้ <laughs> มา แถวๆนี้จะถอนเอาไว้ให้ไก่ เพราะว่าถ้าดินติดไปด้วยยายไม่ค่อยอยากเอาไปให้กระต่ายเนาะ เอาไปให้ไก่ ยายขอถอนแถวๆนี้ก่อนเด้อ จะได้สักเท่าไหร่ไม่รู้นะ มืดละ พี่มืนมาตามกลับบ้านแล้ว <laughs> ได้นิดนึง นี่ พี่มืนมาตามกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวหาทางเข้าบ้านไม่เจอปะ นั่น พระจันทร์ขึ้นละ สามทุ่มครึ่งเพื่อนๆ สามทุ่มครึ่งปะ แค่นี้แหละ ถ้าแฟนยายไม่มายายก็จะทำต่อแต่ว่าแฟนยายมาแล้วเข้าบ้านกัน ชอบทำเวลานี้มันแบบ มันไม่ร้อนดี มัน มันฟินอะ กลางวันมันร้อน จะเก็บกระเทียมไปไว้ ยังไม่แห้งหรอกเพื่อนๆแต่ว่าไม่อยากให้มันเปียกฝน เอาไปผึ่งไว้ โอ้ยวันนี้เก็บสารพัดเก็บ นี่หอม เก็บ เก็บสตรอเบอรี่ เก็บเชอรี่ เก็บราสเบอรี่ ไหนล่ะแฟนยายไปไหนล่ะ ให้ถือ ให้ถือราสเบอรี่มาด้วย ไปทางไหนล่ะ
Garage.
ไปเข้าบ้านกันเพื่อน เข้าบ้านเข้าบ้าน สามทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวค่อยเอามาตากกระเทียมเนาะกลัวมันโดนฝน บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย